สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตัวเมนบอร์ด Socket 370 นะครับ เป็น เมนบอร์ดแบบรุ่นเก่าวินเทจนะครับ ตัวนี้อาการเสียก็คือมันบูตขึ้นมาแล้วมันค้างอยู่ที่หน้านี้นะครับ ขึ้นคำว่า BIOS ROM Checksum Error นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้การ์ดจอแบบ PCI นะครับ ถ้าเกิดตอนที่ผมทดลองด้วยการ์ดจอแบบ AGP คือไม่บูตไม่ขึ้นเลยนะครับ ซึ่ง เราต้องทำการแก้ไขโดยการ แฟลชตัว BIOS ใหม่นะครับ หรือโปรแกรมมันเข้าไปใหม่นะครับ โดย ใช้บอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ดสำหรับ Flash BIOS มีหลายแบบนะครับ แต่ในที่นี้ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ก็แกะ BIOS มาใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อสาย นะครับ ต่อสายให้เสร็จนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนพวกนี้ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะครับ ดังนั้นคลิปก็จะไม่ยาวมากนะครับ ก็ ดูตามก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็ ไปเตรียมก่อนอื่นก็ต้องเตรียมพวกไฟล์ BIOS ให้เรียบร้อยนะครับ มาเตรียมมาใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์เราไว้เรียบร้อย แล้วก็ ค่อยเปิดโปรแกรมขึ้นมาทำนะครับ แต่ทีนี้คือผมเตรียมไว้แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ มาถึงหน้านี้ให้ไปที่ Device นะครับ แล้วก็ไปเลือก ตัว IC chip ของเรานะครับ ก็คือตัว BIOS ของเรานั่นแหละนะครับ เลือกให้ตรงกับเบอร์ที่เมนบอร์ดของเรานะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ของท่านก็เลือกให้ตรงกับของท่านที่อยู่บนบอร์ดนะครับ แล้วก็ กดปุ่มนี้นะครับ เพื่ออ่านข้อมูลนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทดสอบอ่านข้อมูลที่อยู่ในตัว BIOS นะครับ ว่าสามารถอ่านได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านได้ก็คือตัว BIOS เรายังสามารถทำการแฟลชได้อยู่นะครับ แล้วก็ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการเช็ค ID ของตัว IC chip หรือตัว BIOS นะครับ ขยับมาปุ่มไฟล์นะครับ เลือก Save As ตรงนี้จะเป็นการ สำรองข้อมูลนะครับ หรือ backup ข้อมูลเก่าไว้นะครับ อันนี้เราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ เก็บไว้นะครับ ผมสร้างว่า BIOS Backup นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งเป็นชื่อของเมนบอร์ดเป็นรุ่นเมนบอร์ดเลยนะครับ เพื่อจะได้ง่ายนะครับ เวลาเรามาดูภายหน้าภายหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็เซฟ แค่นี้นะครับ ก็เป็นการสำรองเสร็จเรียบร้อย ไฟล์ก็จะอยู่ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ ขั้นต่อไปนะครับ ให้กด ปุ่มนี้นะครับ เพื่อทำการล้างข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นการ เช็คไม่ต้องไปสนใจก็ได้ครับตรงนี้ แล้วก็ ไปที่ไฟล์แล้วก็โหลดนะครับ ไปเลือกตัว BIOS ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์แล้วก็ Open เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดปุ่ม Flash ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ปุ่มที่2นะครับ ปุ่มโปรแกรมชิปปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ คลิกไปแล้วก็รอนะครับ รอให้แถบสีแดงขึ้นถึง 100% นะครับ ผมไปดูวิธีการแฟลช เจ้าตัว BIOS ตัวนี้นะครับ หรือว่าบอร์ดตัวนี้ ใน YouTube ยัง มีไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ลองทำให้ดูกันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์ต่อ ท่านที่สนใจบอร์ดเก่าๆ หรือ อยากจะมาทดสอบทดลอง Flash BIOS ด้วยตัวเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอจนถึง 100% แล้วก็เดี๋ยว มันจะ Verify อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ถึง 100% แล้วนะครับ แล้วก็รอ Verify นะครับ แถบสีเขียวนะครับ 100 ถึง 100% นะครับ พอถึง 100% ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนมีแค่นี้เองนะครับ ง่ายมาก นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาถึงหน้านี้สามารถที่จะปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ หรือจะเลื่อนดูอย่างอื่นก็ได้นะครับ เราก็สามารถปิดไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้นำตัว IC chip หรือตัว BIOS ที่เรา เพิ่งจะโปรแกรมเข้าไปเมื่อกี้นะครับ มา ใส่กลับที่เดิมนะครับ ก็ตรงนี้ก็ระวังเรื่อง ขา IC นิดนึงนะครับ ให้ลงตรงซ็อกเก็ตมันนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบ เปิดเครื่องดูนะครับ ก็ยังใช้การ์ดจอแบบ PCI แบบตัวเดิมนะครับ ตรงนี้สามารถใช้การ์ดจอแบบ AGP ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ test ไปเลยนะครับ สังเกตนะครับว่า เมื่อเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาก็เครื่องสามารถเข้าสู่ หน้านี้ได้นะครับ ทะลุหน้า BIOS มาได้แล้วนะครับ คือ BIOS สามารถอ่านข้อมูลทั้งหมดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้นะครับให้เรา ต่อฮาร์ดดิสก์แล้วก็ติดตั้งพวก Windows ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ สั้นๆแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ